ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็เข้ามาในร้านค่ะ ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็มาสั่งกาแฟดื่มรอป๊าป๊าค่ะ เพราะว่าวันนี้ป๊าป๊ามารับนะคะป๊าป๊าต้องไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนไทยก่อนค่ะ หลังจากที่ส่งลูกสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมา ก็จะมารับแม่น้องค่ะ ร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานแม่น้องเองค่ะ พอเลิกงานแล้วก็เดินข้ามมาเลยนะคะ น้องก็กินขนมแล้วก็กาแฟดำค่ะ ที่นี่นะคะ กาแฟดำเราเรามาเติมเองนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาก็ต้มไว้นะคะ ถ้าเกิดเราดื่มทีเราก็มาเลือกเอาไอ้ทีนะคะ ว่าเราจะดื่มรสอะไรค่ะ นี่ก็เป็นนมค่ะ เอาไว้ใส่กับกาแฟนะคะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ น้องก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ น่านั่งมากๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคน มาดื่มกาแฟกับน้องนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอป๊าป๊าอยู่ค่ะ น้องลืมถอดไฟนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องกับป๊าป๊าเราก็ดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะไปรับน้องพอใจที่โรงเรียนเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะสำหรับน้องนะคะ <laughs> หนาวจนปากซีดเลยค่ะ ไม่อยากออกจากร้านกาแฟเลยนะ โอ้โหหนาวจนสั่นค่ะ ก็มาถึงโรงเรียนที่น้องพอใจเรียนภาษาไทยแล้วค่ะ ก็นี่ก็คือโรงเรียนที่น้องพอใจมาเรียนภาษาไทยนะคะ เราก็จะเดินไปรับน้องพอใจข้างในค่ะ <laughs> น้องหนาวน้องต้องเอาหมวกคลุมนะคะ ดูป๊าป๊าค่ะ หัวล้านไม่ยอมใส่หมวกเลยค่ะ หนาวจนมือสั่นค่ะ ไม่รู้จะเข้าข้างในได้หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเปิดประตูให้ไหม เพราะว่ามันต้องใส่รหัสค่ะ เราเข้าข้างในกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องต้องรอให้มีคนออกมาจากข้างในค่ะ เพราะว่ามันจะมีรหัสผ่านนะคะ เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เป็นการแบบว่า ป้องกันที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้คนนอกหรือว่ามีอันตรายอะไรแบบว่าเข้าไปได้ง่ายนะคะ คือเขาก็จะมีรหัส ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ <laughs> อุ๊ยน้องยืนหนาวสั่นอยู่เนี่ยค่ะ โอ้มีคนมีคนมาเปิดประตูแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ น้องพอใจก็เลิกเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพากันกลับบ้านค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือความสุขอีกอย่างของครอบครัวแม่น้องนะคะ ก็คือแบบว่าน้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็จะพากันมาส่งน้องพอใจมารับน้องพอใจที่โรงเรียนที่เรียนภาษาไทยในทุกๆอาทิตย์นะคะ แต่ก็มีอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ที่ป๊าป๊าลืมมาส่งน้องพอใจนะคะ สงสัยงานเยอะแล้วก็แบบลืมมาส่งลูกสาวเลยค่ะ ไปรับเมียกลับจากทำงานนะคะ พอน้องกลับมาถึงที่บ้านน้องก็ถามว่าเออ น้องก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วคุณครูก็ส่งข้อความมาถามนะคะ ว่าเป็นอะไรทำไมวันนี้ไม่เห็นมาส่งน้องพอใจที่โรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยรีบถามป๊าป๊านะคะ ว่าเออป๊าป๊าวันนี้คุณไม่ได้ไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนเรียนภาษาไทยเหรอป๊าป๊าก็เลยว่าอุ๊ยที่รักฉันขอโทษฉันลืม ฝากไอ้ขอโทษคุณครูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณครูแค่ส่งข้อความมาถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ไม่เห็นน้องพอใจมาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมกิจวัตรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครอบครัวน้องทำร่วมกันค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะทุกคน มันเป็นความสุขเล็กๆที่น้องบอกไม่ถูกค่ะ คือสำหรับความรู้สึกของคนเป็นแม่นะคะ ที่มีลูกติดตามย้ายมาอยู่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างเราเห็นความใส่อกใส่ใจของคู่ชีวิตของเรานะคะ ที่เขาพร้อมจะ support แล้วก็สนับสนุน ที่จะช่วยเราดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ
พระจันทร์สวีเดนสวยมากๆเลยค่ะอยู่ต่ำมากเลยค่ะ
วิวบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะของประเทศสวีเดน ซึ่งมองจากหน้าต่างห้องน้องค่ะ แล้วก็คืนนี้นะคะ พระจันทร์สวยงามมากๆค่ะ อยู่ต่ำด้วยนะคะ ตอนนี้แม่น้องกับครอบครัวเราก็กำลังทำหมูกระทะกินกันนะคะ <laughs> น้องจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะ น้องก็บอกป๊าป๊านะคะว่าป๊าป๊าวันเนี้ยคุณหั่นเนื้อน่ะ หั่นไม่ต้องชิ้นเล็กเท่าไหร่นะ เอาแบบว่าหนากว่าเดิมนิดนึง คือแบบไม่ต้องหนาขนาดนี้ไงคะ แต่ว่าป๊าป๊าเขาทำหนาค่ะทุกคน <laughs> พอเวลาเราย่างนะคะ กว่าจะสุกค่ะ ปกตินะคะป๊าป๊ากับน้องพอใจก็จะพากันกินเนื้อค่ะ ไม่ค่อยกินผักหรือว่าวุ้นเส้นเท่าไหร่นะคะ แต่พอทำหมูกระทะรอบนี้ค่ะ วุ้นเส้นกับผักหมดก่อนเนื้อนะคะ เพราะว่าเนื้อกว่าจะสุกนะคะ เพราะว่าเวลาเราย่างใส่กับเตาไอหมูกระทะค่ะ แล้วเนื้อมันเนื้อมันชิ้นหนา มันสุกแบบว่ามันสุกรอบนอก แต่ข้างในมันก็ต้องรออีกนานหน่อยนะคะ ก็นะ <laughs> ดังนั้นพ่อกับลูกก็พากันกินเส้นกินผักก่อนเนื้อค่ะ แม่น้องเห็นก็สงสารนะคะ น้องก็เลยแบบว่าเออเอาเนื้อค่ะไปอบไว้ในแอร์ฟรายนะคะ ก็คือย่างให้มันสุกเพื่อที่ว่าจะได้ทันกินค่ะ วันนี้น้องก็ทำดึกหน่อยนะคะ น่าจะประมาณทุ่มกว่าค่ะ เพราะว่าเหนื่อยค่ะ น้องเหนื่อย น้องก็นอนพักผ่อน แล้วก็ป๊าป๊าก็ทำงานกว่าจะเสร็จด้วยนะคะ งานเยอะค่ะช่วงนี้ น้องก็ถามว่าคุณหิวไหม ป๊าป๊าก็บอกว่าเดี๋ยวฉันทำงานเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถามพอใจก่อนว่าพอใจจะกินอะไรก่อนไหม น้องพอใจก็เลยบอกว่าถ้างั้นหนูกินขนมรอนะคะแม่ พอดีว่าน้องซื้อกล้วย กล้วยตากแห้งค่ะ กล้วยอบน้ำผึ้งมาจากร้านเอเชียเนี่ยค่ะ น้องพอใจก็กินกล้วยนั่นแหละค่ะ กับข้าวสวยนะคะ กินเล่นแล้วก็กินกับข้าวด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ น้องพอใจเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย กินอะไรง่ายๆนะคะ <laughs> น้องเองก็ชอบเหมือนกันนะคะ กินกินข้าวกับกล้วยอบน้ำผึ้งค่ะ น้องรู้สึกว่าเออมันอร่อยดีนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ น้องก็เอาเนื้อนะคะมาใส่ไอ้หม้ออบไอ้ไร้น้ำมันนะคะ ป๊าป๊าก็หัวเราะนะคะป๊าป๊าก็ว่าฉันขอโทษนะที่รัก เดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะทำปกติทำชิ้นบางๆ แล้วก็แบบจะหาเลือกซื้อเนื้อที่แบบมันติดมันเยอะๆนะคะ รอบนี้น้องไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะป๊าป๊าเขาใส่เบกกิ้งโซดาหรือเปล่านะคะ มันเนื้อไม่ค่อยเกาะไอ้กระทะเลยค่ะ แล้วรสชาติเนื้อก็เป็นแบบแปลกๆนะคะ รอบนี้ <laughs> ไม่ค่อยอร่อย แต่ก็กินพอหายอยากนะคะ ค่ะ ชีวิตครอบครัวแม่น้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจ และทุกคอมเมนต์ ทุกการติติชมนะคะ แม่น้องแล้วก็ครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย